กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเด้อพบพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องจ้าเมื่อนี้มาไถนาอยู่หน้าต้นตาลพี่น้องนี่นี่นี่ อยู่นี่เลยเนาะ มาไทยว่าสิตกกะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าพ้นบ่ตกจากเถือกเลยสิเฮ็ดน้ำเทียมนะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็เลยสิดูดน้องสะพี่น้องดูดน้องสะขึ้นมาตกกะเนาะ
หน้าก็หลุดใหญ่มากก็ได้
กี้ จัดไป
อุ้ยคือคือ
<laughs>
เลิกค่อย สบายดีป่ะลูก ดูอันใบบ้องแกล่ะบ้อง
อันนี้สาวดำเด้อนี่เด้อ
ตั้งซื้อใหม่เจ้าได้ซื้อมาแต่ไส
<laughs> ถูดูถูดูน้องเพิ่นก็ตุ้ยผู้ไปกอดน้องอีกแล้วถ
เอาพี่จ้าก่อนู พี่จ้าด้วย
ถูจ้า
พี่จ้า
หน้าไข่อึ้งลึงอยู่แท้น่ะ เมื่อยแดดบ่ฮัม ตากแดดมาบ่ อู้ยขี้ดินไงง่องพี่น้อง เพราะว่ามันทางนั้นมันเป็นดินแข็งพี่น้องเอ้ย กะสิงามอยู่บ่ได้ทางนั้นนะเนาะกี้เนาะ
แมน
เพราะดินมันเป็นดินหินแห่เนาะ เอากี้อันนี้เป็นตูบหน่อยหรือเฮือนไผอันนี้กี้
ตัวน้อย
เทียงหน้าเขาจะบ่
อืม
อืม สายตาสายตา <laughs> อู้หยาพี่น้องเอ้ย จริง ยังดุนบึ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 นบางคำขี่รถบึนบึนมาบ่ หื
ฮะ
มิดไซหม้อยถนนหนทางพี่น้อง ไม่มีรถแล่นเลยกิกกี้อยากไถอีกแล้ว
เลี้ยงอะไรวะ
ไถห้ามแท้
ห้ามเลยนะบอนเจ
สงสัยคัน เด็กน้อยลายอยู่ในนี่มาห้ามแต่ในเจนี่ อู้อันนี้เบิ่งน้องเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง มีแต่เบี้ยผักขะแยงพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่นี่ผักขะแยงน้อยพี่น้องนี่ หอมหอม แม่นไปเลยเต็มให้หน้าพี่น้องเอ้ย คันน้องไม่ใหญ่จืดปลูกยังน้อพี่น้อง มาเบิ่งมาซุ่มน้ำกัน อืมทางนี้คือมาดินแบบแก่นแห้งแต่พี่น้องเป็นเป็นกากาสิงามอยู่บ่เนาะ สิบ่เหี่ยวตะหยอดตะแหยดอยู่บ่ ดูนี่ โอ้ยลอย เลย บ่ได้ก็ขู่มาฮดนี่เนาะ โอ้ยบ่ได้ก็ขู่มาฮดนี่มาปลูกไว้เมื่อก่อนนะ ต้นมะคุง อยู่คันน้องพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้เหี่ยวตะยอตะแหยดอยู่ อันนี้คือน้องจกใหม่พี่น้องเพราะว่า จกดินใส่เฮือนนั่น น้องกิกกี้แก้มบุ๋มเนาะ เออกับบ่แม่นน้องจกใหม่ดอกเนาะลอย
ว่านี่ฮะ
จก จกเพิ่มพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็บ่ได้ใหญ่ปานนี้เนาะ นั่นแหละตะกี้กันน้อยๆ จกใหม่เป็นซองหลอกไปเลย โอ้ยสูงแต่ได้นี่บัดน้ำเต็มเนี่ยหามาลิ้นเด็ดขาดเด้อ เลิกแห้งพอดีตายดิ่งน้ำเลยนี่
ถ้าพากันกิ่งลงไปนะล่ะ
อืม โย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  <laughs> โอ้กี่เอาเลยเด้อกี่เอาเลยเด้อ สุดยอดเลยกี้ อย่าไทยห้ามเด้อกี้ พี่กี้เก่งได้พี่น้องเอ้ย ห้ายังไทยบอกคอยเป็นเลย โอ้ยกี้แล้ว น่าหยกโป้ให้กี้เลย
มามา สวัสดี
ไถนาเตรียมเอากะเนาะ แต่แต่พอจูบันเอากะนะบ่เป็น <laughs> นี่แน่กี่มาแล้ว <laughs>
เมื่อยเมื่อย
กล้าสิงามอย่าว่าคือดินทางไหนคือแก่นตายแต่
อากาศมันร้อน
เออร้อยอย่าลงไปเด้อ หำมาพี่มาพี่
มาพี่พี่
เสือน้อย มาพี่ป้าเหือแตกเลยมาพี่
อย่ามันตกน้องได้หรอ
มาเร็วมาเร็ว <laughs> อย่าให้ตกน้องเด้อ <laughs> หัวควรเอื่อยบ่
ไปปูให้กี้เอาลูก
ห้ามให้รถตกน้องเด้อกี้อะไร
ไปปูให้กี้นี่
อยู่ปล่อยกี้เร็ว <laughs>
สายหมอบ
อืม อืม
<laughs> เอามาใช้ดีป่ะ เอานะ ใช้ดีป่ะเอา
โอ้โห โอ้เที่ยวบอก
เอาเนาะ
สุดยอดเลย โอ้กิกกี้นี่เก่งเก่งเก่ง
ได้หอบไปแล้ว
เออลายหอบเลยเด้อ
มันเหยียบน้ำใส่เอาใส่เอาบุมมี่อยู่ใส่เอาใส่
อืม จะว่าเมื่อยแล้วไปจักเปลี่ยนอีกก่อน
นี่ นี่นี่นี่ตามข้อ
อ่า เออบอกบอกเออตีนอย่างตามคลองแบบนั้นแหละเลย <laughs> โอ้ ขาเสียก็ยืนอยู่แถวเทิงข้างหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ขาเสียขาให้กำลังใจยืนอยู่เทิงข้างหน้าพอ
ท่านผู้ชมนี่ ใครกำลังใจด้วย เอา
โอ้มีคนเปลี่ยนเนาะสบายเนาะ
บอกกี้ด้วย กี้สู้ๆเด้อว่ะ สู้ๆเด้อ
กี้สู้ๆเด้อกี้
กี้สู้ๆเด้อ สู้ๆเด้อ
สู
สู้ๆเด้อ
้ๆ <laughs>
กูไปไปเอาสูหมดหนังเนาะ
เออป้าก็ขู่มาหดน้ำไปเลย สาวดำ <laughs> ไปตากแดดจนหนาแดงหนาดำไปเลย อันนั้นหุ่นนี่ก็ยังบ่ได้ทางออกนี่เนาะ
เฮ้ยเฮียนใหญ่เฮียนแน่
ต้นนั้น ปาสนีปลูกพี่น้อง ต้นมะม่วงใหญ่ไปเลยพี่น้องเอ้ย ได้เศร้าห่มเลยเด้นี่ เพื่อนแม่แก้บุ้มกันยังแต่เศร้าให้ซับลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้แต่เศร้าซับลาบอยู่เลย โอ้ย
เด้อ
เห็นยังละบาดนี่กี
เอาพี่เอาพี่
้
เดี๋ยวสิ
กี้ไปโอ้ยเห็นเลขแปดตะกี้เอ้ย <laughs> เอาบ่สั่งไล่นะมันเสลียงเด้ เอาเปลี่ยนในกี้กี้เมื่อยแล้วบ่จัก
เปลี่ยนป่ะ บอย
บ่ยอมไม่เปลี่ยน
นี่จะมาสนาจะตายไปเลย
เออซ้อน บ่ยอมให้เปลี่ยนพี่น้องเอ้ย เก่งแฮง สาวดำเดี๋ยวบ่อยากลองบ่
เรียน
ย่านย่าน
งู
อืมย่านย่านย่านบงบง
บอก
อืม
แม่บอก
เออบง
แม่บอกบอก
ย่านบงย่านบง
แม่บอก บ้าบอก
เออย่านบงนั่นแหละ
อืม แจ๊
เออกัดกัดกัด
อืม อืม
เออย่านมันกัด
อืม โอ้ยอามา
เอออำอำย่านอำย่าน นางเบิ่งบงเลยพี่น้องเอ้ย ไตกระดึบกระดึบอยู่นี่ จะเป็นเสียหน่อยค่ะ บ่ไหวแล้ว เบิ่งหน้าเลยกว่า
ออกไหมไม่ใช่จริงๆนะ ออกไหม เออโง่มัน
เอาน้องออกไหนก่อนเลย
ออกอีก อ๋อ
พ่อนะบอกไว้เลย ว่า เหยียบบัตรเจอพักพัก เสีย
เป็นไดกิกกี้ม่วนบ่
เหนื่อย
<laughs> เมื่อย
แข้งขนาดเลยนี่
โอ้กิกกี้เก่งได้กิกกี้นะผู้ไปนั่งไกลเออกี้ป่ะ
แข้งขนาดเลยยอม
เนี่ย
อืมกิกกี้เก่งเด้
อืมจีจี
อไทยนาก็ได้สุดยอดเล
สาวนาเนาะค่ะต้องไทยหรือว่า
ย แมน เสือน้อยก็ใหญ่มากกับไทยนาวืนวืน
เฮ้ยไงอ่ะ
<laughs>
ไทยนา
เด็กๆโคตรพี่น้องเอ้ย โคตรใส่ลายๆด้วยเลย ซ้ำๆฝนตก
มันคือเหี่ยววะ
เหี่ยวแล้วเฮ้ย เฮาบ่ได้หดน้ำแดดแห้ง เอาแรงว่านี่ก็หดบ่
แม่
อืม อู้แหล่นลงเลย พลาดตกน้องน่ะเสียจังได๋ซะ
ผมไม่อยากให้ขนาดจังน้องมันเลิกใช้ได้นี่นะมันไม่ได้เลิกไม่หวัง
หดต้นมะคุ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยอย่าเทใส่เงามันขากไร้พุ่มมังแตงน่ะ
แป้งกำลังเกิดเป็นเบี้ยนิดหน่อยนิดหน่อย ได้สมาปลูกมันอันนี้ก็เหี่ยว
อืม
เอาเยกได้มัน
อุ้ย อย่าเห็ดร้อยอย่าเห็ด
สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงโหด
ทางสั้นให้กูเด้อ
ยังจะมากินผู้
อืมให้ก็ขึ้นผู้ซะเพิ่นว่า
บอกเป็นยังน้องผู้ใหญ่กว่านี้อีก
<laughs> โอ้แล่นขึ้นอย่างสบายเลยเนาะ
ปวดโทษแต่ผู้ โทษอะไร เขาช่วยมาว่า
ปลูกหมักแตงนำพี่น้องเอ้ยกำลังเป็น พุ่มน้อยๆ
ลงทง มันยังเบื่อ เมื่อวานนี้พักกันแลดลงแถวนี้แล้วผู้คอยตีนใช่ไหม
โอ้พักกันเล็ดลงอีก
คิดว่ามันสีตักได้อีกนะแลนลงไปภายในเลย
ตอนนี้ก็ไทยแล้วเลยพี่น้อง ไทยแล้วแล้วไทยกบไว้ประมาณ จักสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ใส่สิมาตกกะเพราะว่าสิแส่เขาปลูกไว้จากสองคืนพี่น้อง แส่เขาปลูกไว้จากสองคืนจากสิมาตกกะเนาะสิตกจากสามตาพี่น้องเอ้ย ตกถาผลเนาะ ฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยแห้งแล้ง เอาเลยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ พี่น้องจ้าสบายดี สบายดีกิกกี้
สบายดีป่ะลุง
โอเค
สบายดีป่ะลุงบ๊ายบาย
มีแต่คนเก่งๆโอ้ยแกมบุ๋มอาบน้ำน้ำแกมบุ๋มนะ อืม
เขาอยากอาบอยู่เขาหักลอยน้ำผมเป็น
<laughs> โดดดูโดดดู
นู่นนู่น